อืม นะบักละ ยายชื่อนั้นมาให้นะ เอามานั่งดีๆในรถเอ้ย แม่ยังอยู่นะขามันนะ
หยัง
ผ้าเผอ เสื้อผ้าอันนี้นะอย่าไปซักเครื่องเด้อ อันซักเอา
มันยืดมันยืด
อืม
น้องซักมัน
เอาน้ำลายก็เหย มันเป็นอย่างคือน้ำลายเหยบ่รถ
มันจังเหย
บ่มันเจ็บแข้วบ่ เอามาซะ
จักแล้วตั้งแต่เกิดขอว่าเห็นมันเศร้าเหยจักเทีย
เออนั่นล่ะมันเป็นอย่างวะ
มันก็เหยตั้งแต่เกิดพุ่นเนาะ
ฮะ ฮะ แล้วเป็นผู้เฒ่าใหญ่มากก็สิเหยอยู่แบบนี้เหรอมันยังได้เมียบ่ซะ โอ้
มันยังละเศร้าเลย
ยายน่ะไปอ่า อ่า อหย่างวะ เจาะเลือดเต็มขี้ชี้นึงเฮ้ยเต็มสลิงนึงยายก็ยายมันเบิดยายก็บอกหมอว่าพอพอพอมันยังบ่พอได้ยายโอ้ยเลือดค่อยเบิดแล้วบัดนี้ว่ะพอพอค่อยแห้งบ่มีแห้งนี่ว่ะ
เออ มันได้ระเบิดแท้
โยคันเอาลายก็เป็นลมเด้อ โห
มันได้ระเบิดเถอะ เขา
เต็มสลิงนึงเฮ้ย
เขาบริจาคแห่งหลายก็นั่นค่ะ
โอ้ยบริจาคแล้วตอนเช้าๆไปบริจาคนะแม่ตอนนี้คำบเดชโมเน่งข้ามองบริจาคบึง บ่คือตอนเช้าๆเด้ หมอหมอจะเอาเต็มสลิงได้มันยังบ่พอยายพอแล้วฉันจะปล่อยโอ้เขาฉีดเข้าเส้นยายหลุดจวกจวกหลุดเลือดยายนะเออคนอื่นนะเขาได้คำหา ยายนี่ดูดแป๊บเดียวลวกลวกเลยหมอหมอ หมอเอวบอกป้าสุดยอดยาย เลือดเจ้าเนอะโอ้ยเห็นว่าลายนะอยากได้ลายบ่ได้ได้ที่เอาออกได้ว่าหัวตายวัดไปหมอก็ได้ ยายนี่ตลกจังเลยนะบอกเอ้า ตลกแน่ เอาให้มันกลืนสักลูกมันมันยังบ่ทันกลืน
มันน่าอมอยู่
เนาะบักลาเนาะเอา ลำมึงนู้ซาเต่าเอ้ยเต่าดูเอาเต่าเอ้ยเต่า เต่านะมีจีจ้าจีจีนเดินมา
เริ่มเอาเพลงใหม่แล้ว
มันจำจาจุดจุดโจโจเอาผ้ามาเช็ดปากมาเนี่ย
เริ่มเอาเพลงใหม่แล้วจ้าง
เจ้า ยายไหม เรียกยายก่อน ยาย เร็วเร็ว เรียกยายก่อนยายซื้ออันไส้กรอกมาให้กินนะ
มาหาค้ำขนขาแม่นะ
ยาย ยายมา เอาว่าดูยายนะ เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้น <laughs> เจ้า
เบิดไป
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีจีจ้าจีจีนเดินมามันจำจ้าจุดจุดโจโจมันจำจ้าจุดจุดโจโจเจี๊ยบเจี๊ยบ น้อยนี่น้อย น้อยนี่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 น้อยแอะ ทูจ้าก่อน ทูจ้าทูจ้าเป็นไหม ทูจ้า ทูจ้าตบมือตบมือ ตบมือเร็ว ตบมือ อย่าป้อนเร็วหลายมันเชลกินปั่นผู้ใหญ่ ปล่อยไว้ให้มันกลืนนะแม่รถปั๊บเอาปัดเอาปั่น แม่นกป้อนลูกอีอันนี้ก็ได้ อันนั้นก็ไม่ให้กิน รู้จักว่ามันมักในห้องซื้อมาหลายๆ
มากมากมากหรอก อันอื่นมันบอกกินเลยแม่เอ้ย
ซื้อมาไว้สัก อย่าอย่าอันนั้นให้เล่นมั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 นมือลูก
อันอื่นบ่กินเลย
ทิ่มลงตาราง
อันอื่นบ่กินมีมีไส้กรอกเจ้าเดียวนี่นะมันกิน
อะไร
อหย่าง
มันมันสีคายเหรอคะมันบ่อยาก
อ่ะ
เชื่อมีอยู่ลูกเชื่อมีอยู่เอาเชื่อปิดนะ มันเต็มปากมันอยู่ นั่นนั่นบอกแล้ว
มาขายออกมา
แดกคาเต็ก
ขายออกมาล่ะ โอ้มันเป็นตอนสีนแม่
ผู้ผู้
มันเป็นตอนสีน มันเลยบ่ย่อย
มันนักข่าวบนละหน้าหน้าตาจะยาดอกแล้วข้างล่างให้มัน
เย้ <laughs> มันเป็นตอนสีน
นั่นนะปากมาลดลดลดอ่ะเซ็ตเออ แม่ก็บอกว่ามันอมอยู่แกก็ไม่เชื่อ
พอแล้วพอแล้วว่าต้องกินพอแล้ว
ไม่เอาพอแล้ว
พอแล้ว เจ้าของมากินค่ะ บ่พอ พอแล้ว อ่ะอ่ะซะ อ่ะ
เอาอ่ะ
บ่กินพอ
มันใช่ฮะเออ
มันอยากเล่นไหม
ไม่เอาอ่ะไม่เล่นอืม
ยังแล้ว
ว่างๆก็เอาอันที่ถูแม่นะจุ่มน้ำขึ้นมาถูมั่งแกก็ได้ แม่นบักอันนี้ถูเอาจนเกลี้ยงเบิดแล้ว อีหยังอีกงี่เง่าแล้ว
แม่เอามาพอได้ไหมมากินมั้ง
ไม่ตายแล้วกู เออ น้ำตาจระเข้มันกินไส้กรอกไปแล้วมันก็ร้องไห้ไป ติงตะติงตะติงติงตะน้อยน้อยน้อยตะน้อยน้อยตะน้อยน้อยน้อยตะน้อยน้อยนานาเนนาน้องนาเนนาโนโนเนนางเตเด้งโนเด้งเอาน้อยก่อน เดี๋ยวยายเอาเต่าให้เบิ่ง เต่า เออเต้าเต้า เต้า กาบเดชะ กาบ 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 ซื้อมาอีกเลยนะอันอันที่พามัดผมอันนี้ก็ได้ บุฟเฟ่ก็ซื้อเต็กเขาวะอ๋อมันอันแปลกๆก็ซื้อเอาแหละเนาะ เอาแล้วเห็นให้เบิ่งนู้เต้าน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เต้าเอ้ย เต้า
คือบ่มี ไวไฟ
เอามาจากเฮือนลุง
อ๋อเขาว่าให้มันซื้ออยู่ตลาด
อืมเขาเขาเอาให้ไอ้เต็นให้
บอก
มันหลาย มันหวานฮะมันก็เละแล้วเนาะมันเต็มถุงเฮยยัดเดียวมา
มันหวาน มันสุกคักแล้วนี่ เขาว่ามันซื้อมาตลาดคือเละคักแล้ว
อืม
เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
มันสุกคักแล้ว มันเต็มถุงมันยัดเดียวเนาะ
หวาน
แซ่บ
โอ้จำบ่คักก็ไงมาได้คักนี่
กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจองแลมองหน้าในคลองมีหอยปือปือ กาบกาบกาบ แบบแบบตามในใจ ตากระจองแลไป ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ ตา